อันนั้นขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านด้วยครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาแต่ง sniper กระบอกนี้ครับที่ผมถืออยู่นี่มันจะเป็นเหมือน snipe แบบไม้ๆใช่ไหมแบบนี้โอ้โหสวยงามดูคลาสสิกมากๆเลยนะฮะซึ่ง snipe กระบอกนี้ก็คือ เอ็ม เจ็ดร้อย Sniper Rifle นั่นเองแต่ผมจะแต่งให้มันเป็นแบบนี้ครับ <laughs> บอกเลยคุณผู้ชมดูมาดูความยาวของมันกันครับโอ้โห จอก็ยังไม่พอลองคิดดูโอ้คุณผู้ชมครับกระบอกนี้มันยาวมากเลยนะฮะแล้วมันก็ยิงได้ไกลสุดๆไปเลยซึ่งการแต่งของผมเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับ scope เนี่ยผมจะใส่เป็นคูณแปดเลยนะแล้วที่สำคัญนะฮะมันมี scope ข้างๆด้วยนะครับเผื่อระยะใกล้ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นที่กันแสงนะครับเวลาซูม scope ค้างเนี่ยแสงมันจะไม่สะท้อนโดนตาชาวบ้านเขามันจะได้ไม่รู้ว่าเราซุ่มอยู่ตรงไหนนะส่วนนี้เป็นที่เด็ดเลยครับผมปากกระบอกปืนครับเก็บเสียงนั่นเองยิ่งยาวเนี่ยระยะมันก็ยิ่งไกลนะครับส่วนนี้ก็เป็นลำกล้องครับลำกล้องนี่ยาวเป็นพิเศษเลยและที่สำคัญครับเปลี่ยนตัว body เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะก็จะสามารถแต่งแบบพวกของอะไรพวกนี้ได้เยอะนะแล้วก็จะมีด้ามจับนะครับแล้วก็ใส่ grip เมาส์ด้วยเพิ่มความคล่องตัวนิดๆหน่อยๆโดยรวมแล้วก็ประมาณนี้ครับในการแต่ง sniper rifle เอ็ม เจ็ดร้อย กระบอกนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะลง rank ให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าประสิทธิภาพของ sniper เอ็ม เจ็ดร้อย กระบอกนี้จะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับขอสักยี่สิบไลค์ก็พอแล้วไม่มากไม่มายกดให้หน่อยนะฮะกระทืบกระทืบกระทืบหน้าผมเลยไม่ใช่กระทืบกระทืบไลค์ก็พอนะฮะหน้าผมไม่ต้อง โดนไปหนึ่งนัด ตาย เอาไปเลยครับศพแรก โดน โอ้ย อ้าวตายเหมือนกันครับ สงสัยจะเล่นแบบ active ไม่ได้ครับ นี่ต้องแบบนี้ปัก scope ไว้เลย ตาย double kill double kill ตอนนี้เพื่อนกันจุดอย่างขมักเขม้นเลยครับ เฮ้ยเขาชุบกันเขาชุบกัน เราก็ต้องสแกนกลับไปบ้างครับ มันสแกนมาเราสแกนกลับ ชักแม็กตอนนี้ พี่หมอพี่หมอพี่หมอชุบหน่อยโอ้โหไอ้ sniper ชุบหน่อยเกมนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรกัน มันไม่ยอมชุบกันเลยแต่ไม่เป็นไรครับเราวาง beacon ได้เราเป็นฝ่ายรับนะครับเราสามารถเกิดกี่ครั้งก็ได้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายได้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าครั้งครับถ้าหมดแล้วบุกดีไม่ได้เนี่ยเขาจะแพ้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัด เราอาจจะต้องเอียงจากตรงนี้ ไม่โดน เฮ้ยเอ้ยเขาชุบกันโอ้โห มันมีตัวแบบหล่อยยิงเราอะเจ็บมาก นี่ไงหัวแตกอูกลางเป้าเลยอะดูดิขนาดแบบไกลขนาดนี้นะยังกลางเป้าอะมันแม่นมากเลยครับกับสไนกระบอกนี้ มันมีคนนอนยิงอยู่ตรงนั้นโอ้โหเรียบร้อยเอาไม่ตาย อ่าตายจนได้ ไหนมีตรงไหนอีก ว้าว come on บอกเลยอย่าซีเลงเดี๋ยวซูลิงนะน้องฟังมันเฮ้ยพี่หมอพี่หมอ นิ่งๆครับนิ่งๆแบบนี้ก็นิ่มๆไปเลยไอ้ sniper ขวามือตรงนี้ที่มันหลอยยิงเรามันหายไปไหนแล้วโอ้โหมันมากับรถคุณผู้ชมเธอมากับผัวเธอตัวไอ้กับโสด รถถังรถถังด้วยรถถังด้วยเราต้องระวัง โอ้โห แม่นจัดแต่มันเข้า scope ช้านิดนึงครับไม่เป็นไรเราแลกมากับระยะที่ไกลขนาดนี้ครับ โอ้ โห
Objective Alpha one is under attack.
อุ้ยมันมันมีคนเข้ามาใกล้ขนาดนี้แล้วครับแบบว่าประชิดตัวได้แล้ว ข้างบนข้างบน
They sustained more losses.
โผล่มาโผล่มาโผล่ โผล่ไหมจะโผล่ไหม
The enemy breaks through.
รูปหล่อไซยอสุเดยิงทะยิงทะลุได้วะไม่ได้ โดนโดนโดนเพื่อนๆเจ็บตายกันไปเท่าไหร่แล้วครับสองร้อยสามสิบสามตัวครับ โผล่อีกหน่อยดิ โผล่อีกหน่อย กูยิงมือ <laughs> ยิงมือกันได้
Enemy troops assaulting objective Alpha one.
อุ้ยเอโดนแล้วครับโอ้โหมันสแกนมาแบบเต็มๆเลยวะเราสแกนบ้าง โอ้โหเป็นผักเป็นปลาเลยวะศพตรงนี้เกลื่อนเลย เพราะเราต้องหาจุด หัวแตกเรายังมีรถถังครับโอ้โหเยี่ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็นพี่ชายพี่ชายใจเย็น เวลาตื่นเต้นทีไรเสียงเน้อทุกที่ไม่รู้เป็นอะไร มันมันบุกจากบนเขาครับผู้ชมตรงนี้ sniper เฮ้ยอีกนิดนึง อืมมุมมันไม่ได้วะหัวหัวหัวพี่บ่าวพี่บ่าวโผล่หัวมาหน่อย เสียงอยู่ไซเสียงโอ้เฮีย <laughs> โอเคตาย โอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อืมทนายกระบอกนี้นี่มันแม่น
Hold this ground and make the enemy pay.
จริงๆครับ เอา ที่คนอื่นมึงชุบที่กูมึงไม่ชุบไอเวน เอ้ยโอ มันต้องกลางเป้านี่ไง เล่นสไนกระบอกอื่นจนแบบเบื่อจนชินอ่ะกระบอกนี้มันแม่นเกินครับมันกลางเป้าได้เลย ปัก scope ไว้ผมจะรอกินอีกตัวนี้แหละ ขอกินได้ไหมขอกิน เพราะผมต้องเข้าว้ายสวัสดีครับสวัสดีครับ เข้าไปได้ไหมเข้าเข้า ก่อนตายกูเอามึงไปลง นรกด้วย
We lost control of our objective.
เว้น เรารถบุกมาครับ โอ้โหจังหวะนี้สงสัย A เราจะเสียละ เราไปกัน B ต่อ A เนี่ยมันจะเป็นจุดที่คนกันเนี่ยเสียเปรียบที่สุดแล้วนะครับ มันก็เป็นจุดแรกนะฮะให้คนบุกเขาแบบบุกได้ง่ายๆอะไรอย่างนี้เพราะฝั่งตรงข้ามฝั่งบุกเนี่ยจะได้พื้นที่ high ground นะแล้วก็สามารถตีโอบแล้วก็ล้อมได้จากทุกด้านแต่ยื้อไว้ได้จนถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดตัวก็โอเคนะถ้าเขายึดจุดได้หนึ่งจุดเนี่ย
Defend the objective.
เขาจะได้ตั๋วเพิ่ม
Do not let them take this sector.
หนึ่งร้อยตัว ตอนนี้ก็เหลือสองร้อยหกสิบแปดก็ถือว่า มีตั๋วเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวต้องหาพื้นที่ก่อนครับ sniper จริงๆปืนกลเนี่ยจะค่อนข้างนัวเหมือนกันนะครับเกมนี้ระยะไกลประมาณนึงก็ยิงได้ครับ อยู่ที่ความแม่นแล้วก็ความนิ่งของปืนเฮ้ยไกลๆตรงนั้นคุณผู้ชมว่าโดนปะเฮ้ยโดนว่ะ เดี๋ยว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  เออ เอ้ยโอ้โห อ้าวเรื่อง โอ้โหนั่นแหละนิ่งๆดิ นิ่งๆนิ่งๆมัน
Enemy assaulting one of our objectives.
ไปชุบกัน โอ้โหนี้โดนแน่นอนครับ โอ้ยนอนก่อนนอนก่อน โดนยิงก็นอนก่อน มันสแกนมาสแกนกูก็มีเหมือนกันอะมีเหมือนกัน สวัสดีครับพี่หมอเจ็บ ตาย โอ้ย เพื่อหน่อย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  เพื่อหน่อยอีกนัด โอ้ยไม่ตายวะ เอาธนูไปกินก่อนแล้วกัน อู้
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
เจ็บเจ็บ ครึ่งหลอดกันเลยทีเดียว มีตัวสนีกเหรอ เฮ้ยไปเอากระสุนก่อน
Enemy is still strong, but this territory must remain ours.
ศัตรูตายนี่มันจะ drop กระสุนแล้วก็เลือดด้วยครับ โอ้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 สมุนไพรหน้าซองสมุนไพรหน้าซองสมุนไพรหน้าซอง อย่าอย่าให้พี่ได้ตั้งตัวได้น้อง นิ่งๆเลย นิ่งๆเลยครับ
Enemy attacking objective Bravo one.
โอ้เสียดายวะ ไอตัวนั้นมันชอบนอนเป็นอะไร ชอบกิน แล้วนอนนอนอย่างเดียว นอนแล้วลุกมากิน สองหัว โอ้โหมึงเอารถมาสองคันสามคันกี่คันวะเนี่ยสองสามคัน เอาขอขออีกทีขออีกโอ้ว้าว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 ใจเย็นใจเย็นรถนี่มันยิงสาดเราอย่างเดียวเลยครับมันจะเคลียร์พล sniper ให้ได้เลยทีเดียวเชียว ไอตัวที่ไอตัวนี้มันจะดวลกับเรามะ ศึกแห่งศักดิ์ศรีดิวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ศึกแห่งศักดิ์ศรีดิดึงประมาณนี้ครับ เฮ้ยไม่โดนเหรอ ขออีกทีขออีกที เหมือนเราทุบไอเคยเคยเล่นไอเกมนี้ว่าที่ทุบกระต่ายอ่ะที่กระไอที่กระต่ายมันโผล่มาเราจะใช้คอทุบเขารู้สึกแบบนั้นเลยเป็นร้อยเก้าสิบห้าตัวแล้วว่าโอเคนะ ดีเลยครับใช้ได้ เพราะว่าเรา grand opening เกินไปหรือเปล่าแต่โอ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินฝั่งตรงข้ามนี่อาวุธยุทโธปกรณ์มันเยอะจริงๆครับ มีทุกอย่าง นี่ไง grand opening ก็ตายไปครับ ผมต้องการกระสุนวะ ฉันต้องการกระสุน ฉันต้องการกระสุน จะไปหากระสุนก่อน
Enemy neutralized objective Bravo one.
ในตรงนี้มี กระสุน เก็บกระสุนครับปั๊บโอเค ขึ้นไปที่เดิมเฮ้ยบีหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นหน้าที่ sniper อย่างเรา เอาถือปืนกลเข้าไปลู่ ไปลู่อะไรไปสู้ ไปครับกันจุด
Hostiles now control Bravo one.
กูไม่ยอมกูไม่ยอม กูไม่ยอม จะเอาคืน นี่ฮะหน้าที่ sniper นอนจุดก่อนไม่ให้มันเอาซีบีหนึ่งไปได้ง่ายๆวันนี้เป็นไรพูดผิดพูดถูก ลิ้นพันลิ้นเปีย เฮ้ย นอนไว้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  นอนวะกูไม่ให้เออชุบเลยเพื่อนสวยงามโอ้โหมันบุกมาโคตรเยอะเลยอะ
The enemy is more than fifty percent down.
วันสุดท้ายของชีวิตกู ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วสินะ
We cannot let them break our line.
นี่สินะความตาย เรานอนชักธงเดียวครับเราไม่บวกแต่ว่าปืนก๊อกสิบแปดที่ผมถือเนี่ยเป็น auto mode นะครับ แล้วมันรัวมากแบบระยะใกล้นี่คือแดกเลยครับลั่นโคตรเร็ว fire rate สูงมากกระบอกนี้ เฮ้ยมันมันมันชักธงขึ้นแล้วอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เราต้องอยู่ข้างในนี่แหละครับ อืมตาย มันเออ มันเอารถถังเข้ามาเลยว่ะรูปหล่อ โอ้ไซยอดสุดเด็ดตายทีมงานตรงนี้ไม่ตายหาหมดเลย เราต้องโฟกัสผลการแข่งขันนะครับ ต้องกลับไปเอาคืนให้ได้
Defend the objective.
วาง beacon
Do not let them take this sector.
วางตรงนี้เพื่อน ไปเข้าต่อเพื่อน เข้าต่อ อืม อืมตาย เออ กูสู้เต็มที่ กูสู้เต็มที่สักมาเลย กูจะตายที่นี่กูจะตื่น <laughs> กูได้ตายสมใจแล้วไม่ไล่สัก ถ้ามันไม่มีใครทำลายรถถังเราไม่ไหวอะ
Bravo one is now under enemy control.
เฮ้ยยื้อได้ยื้อได้ อีกแค่ร้อยตัวเองเอาดิครับมึงใครเนี่ย
Let them take this sector.
มึงใครเนี่ย อืม เอาธนูไปแดก กำระเบิดด้วยเอาระเบิดไปแดกด้วย กินน้อยหนาไหม อร่อยนะ โอ้โอ้โอ้เราปวดจากแบบข้างบนดีกว่า
Artillery ready for barrage.
เอาไอ้เหี้ยนี่มันในท่อโอ้โหมาริโอซะนั้น ว้าว ว้าว เอาดิครับ ไอ้เหี้ยไปดีกว่า ไปไปหาจุดที่มัน เป็นจุดของเราดีกว่าตอนนี้ฝั่งข้ามเลยแค่อีกหกสิบห้าตัวนะครับถ้าเขาเอา บี สอง ไม่ได้เขาก็จะเรียบร้อยครับแห้งเดี๋ยววาง beacon ตรงนี้ วางแอบไว้แล้วเราก็จะหา คนกินจากตรงนี้นี่เลยครับเป็นเข้ามาเฮ้ยเห็นแล้วเห็นผมเห็นหัวแล้ว ขอขอ เออสวย
Enemy troops assaulting objective Bravo two.
อาทิตย์ บี สองเขาเข้าแล้วอะ นอนอย่างนี้ก็ตายดิครับ โอ้โหมันมันเข้า บี สองวะ มันถล่มเรื่อยเลยวะ โอ้โห สุดยอดแห่งความนัวเลย
The enemy is on their last leg.
ไม่ได้ผมไม่ให้
Victory is close.
ผมไม่ให้พี่ดึงธงขึ้นหรอกครับ
Enemy has neutralized Bravo two.
นี่
Incoming artillery.
เรามา sneak
Destroy the enemy.
วู้ฮู้ มาเออ สามสิบหกตัวเองยื้อหน่อย สงสัยจะเกมยาวไปซีแน่เลยครับจังหวะนี้ โอเค ไปซี ร้อยสามสิบสามตัวเขาบุกซี ครับ
The enemy has fully seized control of Sector Bravo.
เดี๋ยวต้อง เอ่อปืนกลสักสักแม็กหนึ่งแล้วกัน ในซีมันจะเป็นพื้นที่ปิดเราจะไม่สามารถที่จะเล่น sniper ได้อย่างง่ายเท่าไหร่นะจริงๆเอาจริงๆมันก็พอเล่นได้ครับ แต่ว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้เราปืนกลเนี่ยมั่นใจก่อนเพื่อนๆก็จะกันตรงอื่นเดี๋ยวเราจะกันตรงนี้ครับมีชื่อว่า
We'll make another stand here.
รูอร่อย
Hold the objectives as long as you can.
ถ้ามาใกล้ก็ ตายแล้ว ถ้ามันมาจ่อเราก็ยิงธนูช็อตไฟฟ้าไว้ที่พื้นโอ้โหแผนโคตรจะดี พอธนูช็อตไฟฟ้าเสร็จปุ๊บปาระเบิดเข้าไป โอ้โหโอ้โห เนี่ยผมว่า ธนูน่าจะต้องมาเร็วกว่าที่คิด มาเลยครับ ผมพร้อมอยู่แล้ว โอเค โอ้โหโอ้โหสามศพ โอ้โห สแกนยังไงโอ้โหมันมันมันหมอกได้แบบอัจฉริยะมากอ่ะ เอามันหมอกดีแต่มันไม่เข้าอ่ะโอ้สโมกดีครับแต่ไม่เข้าเสียดาย <laughs> เสียดายแทนฝั่งตรงข้ามเลย ทำไมไม่เข้ากันวะรูปหล่อ เอ้ยมาว่ะมาว่ะ มาโอ้โหเหี้ย เจ็บอยู่ ช็อตพื้นไว้ก่อน โอเค ทีนี้ก็หลุมฝังศพของพวกมึงนี่แหละ ซีสองก็โอเคนะ เหมือนเขาอยากจะ อยากจะทำรูอร่อยกันจัง ดันไปอีกสักหน่อย ดันอีกหน่อยดันอีกหน่อย โอ้โหเยอะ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  โอ้โหเยอะ โอ้โห มึงดิฟมาอย่างนี้เลยเหรอวะ ตายซะไอ้เวน ว้าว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 นอน คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นรถดิฟไหม
Smoke support coming. Turn up this.
ตาย เอาสนูไปแดก รูนี้รูอร่อยเลย เอามีคนไฟดูดตายปะเนี่ย ตอนนี้ก็สุนปืนอ๋อปืนกลเราโอเคยังมีอยู่ โอเค โอเคตาย ลุกขึ้นมาเพื่อนได้ใช้ได้ โห ชอบรถมันเอื้อข้างหลังชอบรถมัน <laughs> ชอบรถมัน drift เข้ามาจริงๆว่ะ มัน drift มาแบบสุดยอดมาก ตอนฝั่งตรงข้ามเลยอีกเจ็ดตัวหกตัว เรียบร้อยครับจบแล้ว ห้าตัว สี่ตัว
Enemy troops assaulting objective Charlie two.
สาม สอง โอ้ชุบเพื่อน
Outstanding work, team.
เรียบร้อย
Our defensive position holds strong. Mission accomplished with distinction.
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ sniper กระบอกยาวของเรากระบอกนี้นะถ้าใครชอบหรืออยากให้เล่นปืนอื่นสามารถกดคอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านใต้เราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าคอมเมนต์ไหนที่เราอ่านแล้วเราจะมอบหัวใจหนึ่งดวงน้อยๆให้จากเราทีมงาน Berserker Game นี้ตอนนี้ผมสตีฟล็อกแปดตำนานขอกราบลาไปเดี๋ยวเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บ ขอบคุณครับผม